เดี๋ยวกูเปิดไมค์แป๊บกูเปิดไมค์กูเปิดไมค์ไลฟ์สัตว์ กูเปิดไปแล้วสวยอวบโอ้ยสวยอวบสวย
คือกัน
เน็ตปิง เอ้ยเดี๋ยวกูไปเล่นไอแป๊บ มึงมาแล้วบาสกูมาแล้วไอ้สัตว์มึงโดนกูแน่ บาสบาสอย่าลืมนะบาสวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง1,000 เมตร แพ้วิ่ง1,000 เมตร
3, 2.
เฮ้ยชุบชุบชุบบักบานลอย บักบานลอยอย่าซ้ำอย่าซ้ำบ่พันซ้ำเว้ย ชุบก่อนชุบก่อน วับวับวับมาชุบ วับวับมาชุบก่อนวับสิตายสิตายสิตายแล้ว เขาตาย โอ้ตาย
บอกบาท
บักบานเหลี่ยม
แลนมาจะแลนมาอีก
บักบานเหลี่ยมไอ้เหี้ยเหลี่ยม
เรื่องอะไรตายโอ้ยยิงเดี๋ยวมันแลนมา
เหลี่ยมสัตว์เหลี่ยมสัตว์ โอ้วับ มันยิงไม่ถึงดอกบาสมันโง่
อ๋อ
<laughs> มันยิงไม่โดนหรอกมาร์ทอ่ะไอ้สัตว์ มันโง่มันโง่แม่งโง่ชิบหาย
ใช่ไหม
นี่เชี่ยแม่ง
เจบอก
<laughs> เชี่ยแม่ง ยิงมันยิงมัน ไอ้บาสหน้าโง่โป้ง
แต่ละคน
ไอ้บาสหน้าโง่แตกแน่ดอกนี้ไม่เหลือ
แล้วไม่มันขึ้น มีอยากที่ต้องไงวะ
อย่าพึ่งนะบาสอย่าพึ่งนะบาสหมออ้วมกำลังหันยาอยู่ อุ้ยหมออ้วม ไม่โดน
ไหนวะ
แต่งตัวตึงนะแต่งตัวตึงนะแต่เล่นโคตรลาบไข่โป้ง
โอ้ได้โฟเอกก่อน
เฮ้ยทำได้บึงกลไอ้บาสอยากเหลี่ยม ไอ้บาสเหลี่ยมตื้อเหลี่ยมหนา
จะเป็นละตาย
ช้านะบาสช้าเหลี่ยมเอาหัว
Double kill.
เอา มันกู
เกินไปหัวหน้าเกินไปหัวหน้า
รายงานแม่งรายงาน แม่ง
ตัวพิกเน็ต
เกินไปหัวหน้า
เป็นกระทู้ตูน ก็ชนะเลย
แม่ง
เน็ตวิ่งคือการได้ยุ่งไหนก็ได้
รายงานในบาสแล้วไอ้สัตว์มึงมาเลย
โอ้เธอ ได้เร็วจังเลย
ทำไมว่ากูแก้แค้นต้อง เฮ้ยทำไมวะกูเลือกอื่นทำไมวะ
เจอวันนี้กู แบบมากูบอกเลย ที่กู
โป้ง
3,
โยกว่าไงแม่
2, 1.
ทำอะไรทำอะไร
มีได้แค่ยิง
ทำอะไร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  ท่านผู้ชมท่านผู้ชม
อะไรเกาะอะไรเกาะ
ทำไมอ่ะแม่กูมากูยิงโดนหัวเลยไอ้สัตว์ <laughs> แม่กูมากูยิงโดนหัวเลยโอ้ยขอบคุณครับแม่
กระเป๋า
ขอบคุณครับแม่
กูซื้อซอง
กูซื้อซองแล้วนะบ้ากูซื้อซองแล้วนะบ้า
ระยะจูบมา
มาเลยมาเลยระยะจูบก็ไม่กลัวอะไรวะทุกอะไรวะจะไปหาใช่เด้ออันโอโป้นี่เด้อ
โป อโป
เออ จะไปหาใช้นะครับยี่ห้อ Oppo ครับโทรศัพท์อือมาก
โป
ไปหาซื้อคอมแรงๆมาเล่นดีกว่าครับท่านผู้ชม บาสอย่าลืมนะบาสแพ้วิ่งนะครับแพ้วิ่ง ไม่ได้อัดไม่ได้อัด ไอ้บาสตายเนี่ยมึงตายเนี่ยมึงโดนหัวไปหนึ่ง
ยิง
ไม่ได้เล่นลี่ครับลี่คืออะไรลี่คืออะไร มึงจะได้เสียชีวิตได้
กะลี
เฮ้ยเอาตัว เฮ้ย อุ้ยกูจะตาย โคโน่แบบอย่าเพิ่งก่อนนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่ได้บาส
เหรอโอเค ตาย
จะตายไอ้วัดจะตายแล้วนะไอ้วัดจะตายแล้วนะไอ้วัดจะตายกูมาแล้ว พระเอกมาจนได้ มึงอยู่ไหน ดูมึงเอา
หัวแตก
ชุบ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 
ยิงหัวแตกเลย
เฮ้ยบาสมันจะตายแล้วอ้วบ
ไม่ไกล
บักกระจอกบาสมันจะตายแล้วอย่าให้ตายก่อนอย่าให้ตายก่อน
ตายอยู่มือ
อวบอวบนายเล่นดีๆหน่อยอวบอวบนายเล่นดี
ดอกหรอก
กูคุยยังตัว
ๆอย่าปล่อยให้เราตายก่อนอวบอย่าปล่อยให้เราตายก่อน
First blood. ตัว
ว้ายว้ายอัดหัวนะมันตะกี้นี่ขึ้นหัวกอดูได้ครับอัดคลิป
ได้ครับ
มีคลิปมีคลิป
ได้
มีคลิปมีคลิป
บอกค่อยเบิ่งเขาค่อยกระได
มีคลิป
อัดโต้เฉยเลย
ไม่ได้อัดนะ
ยกปืนมันลัดไปเอง
เออปืนมันลั่นหายเออหมวกไม่หายเลยกอดูเอ้า
หัวแตก
เฮ้ยบอกบานลอยเอ้ยเอาไหมเอาไหมเลยเอาไหมเลยเฮ้ยเอาไหมเลยโอ้โหแม่งซ้ำโอ้โหแม่งเหลี่ยมไม่สัตว์ได้มึงเหลี่ยมกูอะไรกันเอ้า
Double kill.
เหลี่ยมมันเหลี่ยมไอ้เหี้ยดิ
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ไอ้บาสบักบาสมึงเหลี่ยม
คนละเม็ดพอ
กอคนเหลี่ยมไอ้สัตว์ได้เดี๋ยวดู
เพื่อที่แมงมา
เดี๋ยวมันเจอเชี่ยแม่งแน่
สีแมงตัวได้
แล้วก็ที่ไปนั่นอยู่ ตายเลย
เอาไว้
กดช่วยด้วย
เอาไว้วะ
บาดเดียว
ขนาดนี้โอ้
ฮะ อัดเลยอย่าเผาเขาแมวเขาจะไปนั่นเดี๋ยวอย่าเผามากวนค่อยนะแมวก็อัดคลิปอยู่ฮะตัง ไม่ได้จั่วป่วงคืออะไรไม่เข้าใจนะ
อย่างเดียว
เดี๋ยวคอยอัด เอ้า
โอ้โห
ตายกูอยู่ที่บ้าน
ไม่ถึงตายโอ้ย
ยังเลยกินได้
โอ้โห โตแล้วอะ
ไม่ได้อัดตัวข้องหัวอยู่เฮ้ยบักบันนี่ช้าเฮ้ยบักบันนี่ช้าเฮ้ยนี่กูช้านี่กูช้าบัสอย่าพยิงเลยนี่กูช้านี่กูช้านี่กูช้า เฮ้ยหัวแตกไม่ได้ทำอะไรก็หัวแตก
เน็ตช้าอยู่วะ
ปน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 
โอ้เน็ตช้าอยู่
ปน
เนี่ยกูไม่ช้าเลย
โอ้เน็ตช้าอยู่อุตส่าห์เอาป้อยเลย
เขาเรียกว่าสเต็ปหลอกล่อเรียก
นั่นเนี่ย
มึงเข้าใจป่าวะ อลูบูดาบีนะ
สเต็ปยังวะเดี๋ยวตังซื้อสเต็ปกัน
ได้เล่นได้เล่นได้เล่น
ไอ้พวกที่
เฮ้ยอ้วกจะไปเหลี่ยมเขาหยิบปืนเหี้ยปืนสไน
บอกว่าจะไหนหัวแต่
โอ้โห ปืนยิงใกล้กับปืนยิงไกลยิงกัน
หัว
โอ้บาสมอเดล
สมอแดะ
ดีอ่ะดีอ่ะ
เฮ้ยเอาไปบ่ได้บัสเดียววะ โอ้แม่ง
ที่แม่งไม่ได้สนายเลยบัส
บอกว่าไม่ได้สไนกูเล่นสไนนี้
ฮะ
ก็ต้องกูพวกกู
มึงโดน
มึงเลยบัส
จะเหลี่ยม
จะเลี่ยม
มาเอาจริงอะไรจริงแล้ววะคอยเขาก็
เหลี่ยม
ลุมมาเลยจังหวะนี้ฮะ
เหลี่ยมไม่คมล้มได้ไง
ลุมมาเลยจังหวะนี้ลุมมาเลย
นี่สนุกเมื่อเป็นกูเป็นยังไงบ้าง
เหลี่ยมไม่คมล้มได้ไง
มา เพลงมาเฮ้ยบ้านเล็บปืนกล
จับ จับแล้ว
อย่าลืมนะอย่าลืมนะ มันไปไหนไอ้บ้าน ลูกกระสุนมาฆ่า เห็นไหมนะมันเหลี่ยม
หัวดอน
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยมเอ้า
เอา
เชื่อแม่งเหรอหัวจริง
ปืนตกน้ำเลย
หัวจริงปืนตกน้ำปืน Free Fire สัตว์ปืน Free Fire ทำไมยิงไม่ออก ปืน Free Fire หัวควย
ยิงนก
แม่มันเกียมสมาธิกูไอ้สัส
ไหนอะอะไร
แบบกูไม่
ใครได้ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้
กด report ด้วยนะครับ
ทีมผมด้วยนะครับแล้วก็กด report ไม่มีทางมากด report ครับ ไม่พัน
ถูกเอา
กระชองเกาเลย อย่าลืมตั้งตัวไม่ได้
รอบนี้
นะ มาดิบาส
เฮ้ยกูยังไม่พอ กูยังไม่พอ
โอ้ยเหี้ยแม่งเกือบไอสัตว์ตั้งรอไม่คิด
ยังไม่
แผลถลอกแผลถลอก
แผลถลอกมึงโดนแผลถลอก
แผลถลอก ไม่ใช่วะ
อ้วกเลยบาสไง
ว่าเสียติดเลย
เอาขาดไอวอมาอ้วกอ้วกไอวอให้แน่
มันยิงมัน
อ้วกไอวอให้แน่
เอาจุบแม่จุบแม่จุบแม่จุบ
กูติดไอวอสิดอก
แผลถลอก แผลถลอก
มีรถไปซื้อแล้วนะ
ยิงยังไง
เอาเดี๋ยวเดียงเนี่ย
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดียงเนี่ย
เอารถมา มันต้อง
โลกก่อน
มันเลือกจะหนุ่มจี
แม่งเกือบตายไอ้สัตว์บาสกูพันยาอยู่
บัดก่อนนะ
เฮ้ยเล่นเพื่อนรูทแม่งโคตรโกง
กูก็ไปกัน
เฮ้ยบาสขึ้นเทิงกันเดี๋ยวบาส
ไอ้ตัวนี้มายิงเลยยิงเลยเรียบเรียบเรียบ
อย่าพังยิงเลย
มีการเรียน
บ่มีเหลี่ยมไม่มีเหลี่ยมผมสัจจะในหมู่โจร
เฮ้ยเรืออยู่
มันบ่เข้ามันบ่ขึ้นเลยว่ามันเป็นเหี้ยอะไรเกมเป็นเหี้ยอะไรวะ
ยิงซ้ำ
เกมเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
เอาทันแล้วเหรอ
กูจริง
เห็นดอกบาจมจะกินนะมือนี่
มากูจริงอะไรไอ้สัตว์กูเป็นเหี้ย
บักปลายจะมันไปนะวะ
กูดึงหัวไม่ขึ้น
มันมีข้าวเสร็จเลยนี่
กูดึงหัวไม่ขึ้น
เดี๋ยวปืนเขาเล่นกันเลย
เอาคุณเป็นไรวะ
บางมึงทำความเสี่ยงเดี๋ยวปืนเขาเล่นกัน
เอ อบานให้มึงเยาะเย้ยไป
เอาไว้มึงฟังเสียงดูวันเดี๋ยวมึง เปลี่ยนทางก่อนมึงทำความเสี่ยงดิ
โอ้โหโกซ่า
เขาเล่นกัน
เอาไว้เลย
ยิงไหม
มาบานมาเรื่องกูคือยิงบกหัวบกขึ้นเลยวะเป็น
ไม่มี
First blood.
ผมเล่นกันเล่นก่อสร้าง
กระจอกชิบหาย
จะเล่นมันตุ้มอยู่
เออกูเรียนตรงๆกูวิ่งตรงๆอยู่แล้ว
เล่น
เอ้ย
ตุ้ม
มาพูดมาลงมาเล่นอะไรภาษาอีสาน
ไอ้ตุ๊กโคตร
กูฟังไม่ออกดอก
โคตรเยอะสักอัน
ผมเป็นคนพื้นที่ราบสูงเลย
มา
เฮ้ยไอวอใครหรือวะโอ้โห
นี่
ไม่เตะนะ ไม่เตะนะอุ้ยกูจะตายบ้านกูพันยา กูพันยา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 
ขอขึ้นคอ
เออเอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ยิงเลยยิงเลย
เอาปืนกู
ปืนยิงไม่ออกปืนอั้น
มันเล่นปืนอ่ะ
First blood. กระจอกวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งไอ้บ้านต้องวิ่ง จบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ครับ หนึ่ง สอง สาม วิ่ง นี่ครับ ชมนะ คนแพ้ คนแพ้ครับ คนแพ้ คนแพ้